สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หมอกี้
วันนี้นะคะหมอกี้ชากิล่าผู้อำนวยการมงกุฎแห่งไฟ วันนี้ชวนน้องๆมาเยี่ยมชมบูธของ GC Circular Living กันค่ะ น้องๆที่อยู่กับเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีน้องยุยี่ค่ะ เอ็ม อี ทีสิบแปด
สวัสดีค่ะ สวัสดี
น้องไมค์ค่ะ เอ็ม อี ที สิบ แล้วก็น้องแคท เอ็ม อี ที สิบเอ็ด ค่ะ นิทรรศการที่เรามาเยี่ยมชมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนิทรรศการที่จะแสดงถึงที่มาที่ไปของกระบวนการ Recycling แล้วก็ Upcycling ค่ะ จี ซี หรือ พี ที ที Global Chemical เป็นบริษัทในกลุ่มอุตสาหกรรม เหมือนกับบริษัทของหมอกี้นั่นก็คือ Regen Solution and Distribution จำกัดค่ะ ซึ่งตัวโครงการนี้นะคะ จะอยู่ภายใต้โครงการของ จี ซี Circular Living Lifestyle เปลี่ยนโลกนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ต้องการที่จะสนับสนุนนะคะ แล้วก็ผลักดันค่ะ การสร้างจิตสำนึกค่ะ จนรวมถึงนะคะ การลดการใช้ทรัพยากรนะคะ เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เนื่องจากว่าปัญหาขวดพลาสติกในปัจจุบันนะคะ ที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกว่ามากมายมหาศาลเลยค่ะ แล้ว ขยะพลาสติกตรงนี้นะคะ ก็ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นก็เกิดจาก มนุษย์เราเองนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะพวกเรานะคะจึงควรมีส่วนร่วมนะคะในการช่วยเหลือโลกใบนี้ค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าพวกเรานะคะสามารถช่วยเหลือโลกใบนี้ได้นะคะ โดยการที่ใช้ไลฟ์สไตล์ของเรา โดยเริ่มจากการคัดแยกขยะให้ถูกต้องค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าขยะเนี่ยค่ะ มีทั้งหมดกี่ประเภท ขยะนะคะ มีทั้งหมด หก ประเภทค่ะ หนึ่งนะคะ ขยะอินทรีย์ สอง ขยะรีไซเคิล สาม ขยะทั่วไป สี่ ขยะอันตราย และ ห้า ขยะติดเชื้อ สุดท้าย หก ขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ประโยชน์นะคะ แล้วก็ข้อดีในการแยกขยะเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถช่วยลดขยะที่แท้จริงได้นะคะ ช่วยลดอันตรายของระบบนิเวศนะคะ แล้วก็ยังที่จะช่วยแยกประเภทขยะที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลใหม่ได้ค่ะ โครงการของ จี ซี Circular Living นะคะ ก็ได้นำขวดพลาสติกค่ะ ที่ผ่านการคัดแยกนะคะ มาเข้าสู่กระบวนการผลิตนะคะ ด้วยนวัตกรรมและก็เทคโนโลยี พร้อมทั้งออกแบบค่ะ ให้เกิดการหมุนเวียนของทรัพยากร ก็จากที่พี่กล่าวมาข้างต้นนะคะ แล้วน้องคิดว่านะคะ พวกเราอะค่ะจะสามารถสนับสนุนนะคะ ให้เกิดการสร้างจิตสำนึก ในเรื่องของการรีไซเคิลตรงนี้นะคะ อย่างไรได้บ้างคะ เดี๋ยวเริ่มจากน้องมาก่อนเลยค่ะ เอ็ม อี ที สิบค่ะ
ค่ะได้ค่ะจากเมื่อกี้นะคะเราได้ความรู้เต็มอิ่มไปกับน้องอี้นะคะไมค์ก็จะเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของไมค์เลยค่ะโดยการแยกขยะค่ะไมค์จะแยกขยะนะคะในส่วนของขวดพลาสติกนะคะเพื่อให้ตรงเนี้ยค่ะสามารถนำไป upcycling ได้แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์เกิดอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมวกนะคะเสื้อผ้าจีวรพระค่ะเพื่อจะได้นำตรงเนี้ยไปทำประโยชน์ต่อได้ค่ะ
ดีมากเลยค่ะ แล้วของน้องยุยี่ล่ะคะ
ค่ะ
เอ็ม อี ที สิบแปด
ค่ะสำหรับของยุยี่นะคะ
ค่ะ
เท่าที่ฟังจากเอ่อของยี่เล่ามาเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าประโยชน์ของการคัดแยกขยะมันมีมากมายเลย มันไม่ใช่แค่ช่วยการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่มันยังสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาได้ด้วย ซึ่งตรงนี้ค่ะยี่คิดว่าการที่เราทุกคนจะช่วยสร้างจิตสำนึกได้ มันเกิดจากการที่เราค่อยๆปรับพฤติกรรมของเราในชีวิตประจำวัน หรือว่า change lifestyle ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งยี่คิดว่าถ้าทุกคนช่วยกันเริ่มวันนี้ในการคัดแยกขยะเนี่ย ต่อไปในอนาคตเราจะมีขยะที่ลดลง แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆจากขยะมากมายเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วของน้องแคทล่ะคะ
แคทก็แคทก็อยากจะเป็นส่วนสนับสนุนโครงการนะคะ เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยด้วยการแชร์ให้ทุกๆคนได้เห็นค่ะว่าโครงการมีอะไรบ้างแล้วก็กระจายไปให้ถึงคนที่แบบอย่างน้อยคือคนในครอบครัวเราก่อนเริ่มจากคนใกล้ตัวเราก่อนก็คือแบบไปแชร์ให้เขาได้ทราบว่าเฮ้ยเรามาเริ่มกันเถอะแล้วก็ด้วยเราอะเข้าใจแล้วแล้วเราก็ไปแชร์ต่อเพื่อที่จะให้มีเหมือนเป็นการแบบแพร่ความจิตสำนึกอะค่ะแพร่จิตสำนึกไปอยู่ในใจของทุกๆคนแล้วก็ให้ทุกคนมาช่วยกันให้มากที่สุดค่ะ ค่ะมา
เยี่ยม เยี่ยมไปเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเราทุกคนนะคะเป็นส่วนหนึ่งของโลก และเราทุกคนนะคะสามารถช่วยโลกได้ ค่ะพวกเรานะคะก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการส่งเสริมนะคะการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นะคะเพื่อช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะเพื่อโลกใบนี้นะคะให้น่าอยู่ขึ้นค่ะโดยเริ่มไม่ยากเลยค่ะจากการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในการคัดแยกขยะนะคะให้ถูกต้องค่ะแล้วเราก็จะได้ช่วยลดขยะนะคะแล้วก็ช่วยได้มีการแยกขวดพลาสติกนะคะเพื่อได้เข้าสู่กระบวนการการ upcycling นะคะแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ค่ะแล้ววันนี้นะคะพวกเรานะคะต้องขอลากันไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ